ครับผม สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง YouTube นะครับโชคดีพรีวิวนะครับวันนี้เราจะมาแกะกล่อง อันนี้เป็นตู้กลางแหลมนะครับ ตู้กลางแหลมเป็น ของค่าย WT นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกล่องให้ดูสักใบหนึ่งนะครับเอาใบนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับดูพร้อมกันนะครับอันนี้ ผมยังไม่เคยแกะกล่องเลยครับมาแกะกล่องให้ดูครับวันนี้เราได้มา2ใบนะครับ ขออนุญาตแกะใบนี้ให้ดูนะครับ อันนี้นะครับไลฟ์นี้เรามาดูแบบ real time เลยนะครับผมจะไม่ได้ตัดคลิปให้ดูนะครับ นี่เราแกะกล่องให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ แบบไม่ได้ตัดต่อนะครับ ขออนุญาตออกไปไกลๆนะครับทุกคน เดี๋ยวแกะให้ดูแค่ใบเดียวนะครับใบนี้นะครับ เรื่องการแพ็คนี่แน่นมากครับผมเรื่องการแพ็คนะครับ นี่ครับการแพ็คนี่ถือว่าโอเคมากเลยครับทุกคน แป๊บนึงนะครับไลฟ์แป๊บนึง คลิปนี้นะครับเป็นการแกะกล่อง นะครับ อันนี้เป็น ตู้นะครับ เบสนะครับไม่ใช่เบสเป็นตู้กลางแหลมนะครับของ ค่าย WT นะครับนี่ครับ การแพ็คมาก็ถือว่า หนาแน่นนะครับแน่นหนานะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ สวยมากครับ เป็นมี รูเพจสเปคคอนมาให้เรา2รูนะครับ แล้วก็มีโลโก้ WT Audio นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ฝั่งด้านหลัง นี่ฝั่งด้านหน้านะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มา แกะกล่องนะครับรีวิวตู้กลางแหลมนะครับ อันนี้เป็น ใส่ดอก เสียงกลาง 15 นิ้ว แล้วก็ใส่ แหลมนะครับ แหลม ดอกจรวดนะครับ 8 นิ้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเราจะลองใส่ดอกดูครับ ไลฟ์นี้ครับผมขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับผมสำหรับไลฟ์แกะกล่อง ตู้กลางแหลม 15 นิ้วนะครับ ของค่าย WT Audio นะครับ แกะให้ดูแค่ใบเดียวนะครับ ใบนั้นยังไม่ได้แกะนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอปิดไลฟ์แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ